เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมา DIY นะครับการใช้ประโยชน์จากถังน้ำเก่าแบบนี้นะครับซึ่งอ่ามันเบิดคุณภาพมันหัวแล้วเนาะ เฮาก็สิมาเฮ็ดหม่องใส่ของนะครับนี่คือรถซาเล้งเฮา นะครับเฮาก็สิมาเฮ็ดหม่องใส่ของเก็บของรอบคันรถนะครับเพื่อที่สิให้ มีเพิ่มพื้นที่ในการใส่ของเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดง่ายๆกัน นะครับโดยที่ใส่ถังน้ำตัวนี้ สำหรับอ่า ตัวถังน้ำนี่แล้วแต่เฮาสิดัดแปลงครับอันนี้ผมใส่ไฟล้นนะครับใส่ไฟล้นให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยม เพื่อให้มันเพื่อให้ความกลมแบบนี้มันหายไปนะครับ อันนี้ที่ที่พี่น้องอาจจะเห็นแปรๆนะครับเป็นรูปเหลี่ยมแบบนี้ก็คือ ผมใส่ไฟล้นนะครับเราก็บีบบีบเข้าแบบนี้เดี๋ยวมาเบิ่งอันที่เฮาบ่ล้นครับ นี่ครับ ตัวนี้อันที่เฮาบ่ล้นอันนี้ผมติดตั้งแล้วด้วยครับผมมัด เรียบร้อยแล้วอันนี้ครับอันนี้ก็คือใส่ ใส่ไอตัวหินเจียปาดนะครับใส่ตัวหินเจียปาดตัวนี้หัวมันขาดออกไปเลยนะครับแล้วเฮาก็มัด มัดลวดใส่นะครับสำหรับใส่ของได้หลายอย่างอย่างเช่นนะครับนี่ครับ อย่างเช่นมีดนะครับเฮาสิเอามีดไปหน้านี่นะครับการที่ใส่จังซี่ก็มันมันสิตกเสียถ้าเฮาเอามีดใส่จังซี่นะครับนี่ครับ นะครับสะดวกสบายเราก็บ่ต้องย่านคมมีด เราก็บ่ตกนะครับอันนี้คือข้อดี ตัวนี้ก็เป็น อ่าเป็นตะกร้าของรถจักรอ่ารถมอเตอร์ไซค์เก่าซึ่งเฮาก็เอามาใส่อันนี้เป็นเป็นธรรมดาครับอันนี้ใส่มีดก็ก็ก็คงสิบ่ดีปานใด นะครับนี่ก็ก็มีสิทธิ์ที่สิตกแบบนี้ได้แต่ว่าคันถ้าเฮาเอามาใส่ในตรงนี้ แบบนี้นะครับอันนี้คือปลอดภัยบ่ตกได้เลยนะครับนี่อย่างเช่นมีดพวกนี้ แล้วก็ของมีคม ใส่อุปกรณ์อื่นๆได้อีกหลายอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นอย่างเช่นสว่านเฮา สินะครับเฮาสิเอาไปให้ไปหน้า นี่ครับเฮายัดลงแบบนี้มันก็สิ เป็นหมองเก็บของที่ดีกว่ากัน นี่ครับแบบนี้เลยนะครับเนาะ แล้วตัวนี้ก็คือ เฮาเอาไฟล้นนะครับเอาไฟล้นแล้วเฮาสิเอามาติดตั้งตรงนี้ นะครับมันก็สิเพิ่มหม่องใส่ของได้หลายขึ้น นะครับเฮาสิมีสามจุดข้างเป็นหยังคือยังบ่วางของข้างในเลยนะครับอันนี้สำหรับ พวกอุปกรณ์ของหนักใส่ถังน้ำใส่ถังน้ำแข็งอย่างพวกนี้เฮาสิเอาใส่ข้างในนี่มันยากจังน้อยเพราะว่าเฮาบีบมันเข้าเฮาก็สิตัดมันออกจังน้อยนะครับ ตัดตรงนี้มันออกจังน้อยนึง ครับเฮาก็สิได้รูปลักษณะแบบนี้นะครับก็มามัดเลย โอเค เฮาก็ใส่ลวดธรรมดานี่แหละครับมัด ลวดห้อยเลยนะครับใส่ละคีมอยู่ใส่ละ นี่ครับเฮาก็ใส่วิธี ห้อยลวดเลยครับ มัดเอาเลยแล้วก็วิธีมัดก็แล้วแต่ผู้สิมัดล่ะครับมีอุปกรณ์มีวัสดุหยังมัดเอาเชือกมัดก็มัดได้เบิด ผู้มีลวดก็เอาลวดมัดครับได้เบิดซุอย่าง เฮาก็มัดลวดให้แน่นหนาล่ะครับให้มันอยู่ก็แล้วแต่เฮาสิมัดหน่อยมัดหลาย ครับตอนนี้เฮากำลังสิเก็บของขึ้นใส่อ่ากับ ชุดใส่ของที่เฮา modify ขึ้นใหม่เด้อครับ สำหรับพวก กระติกน้ำเฮาก็เอาไว้ข้างในแบบนี้ มันสิไปตัดหญ้าเขาอยู่หน้า อันนี้ก็ถังน้ำมันนะครับก็สิ เฮาสิเอาใส่จังซี่ อุปกรณ์เฮาก็ใส่ลงนี่นะครับนี่ครับจังมีด มีดเฮาก็ใส่ลงนี่อันข้างในก็สิมีครีมนะครับ มีใส่พวกอุปกรณ์ซ่อมบำรุงเฮา ใส่ลงไปบ่ย่านต้องบ่ย่านหลุดเหี่ยเสียหาย อันนี้คือบ่ย่านนะครับ อันพวกนี้ก็สิมีพวกถุงมือพวก หมวกอีหยังเฮานี่ครับนี่ ในนี่เป็นพวกอุปกรณ์เครื่องตัดหญ้าครับ ใส่ลงไปในนี้ ใส่ได้เบิดเลยครับถือว่า ครอบคลุมการใช้งานนะครับอันนี้ ตอกเข้าก็ใส่ลงไปนี่ก็ได้ตอกสำหรับมัดของ แบบนี้ครับนี่บ่ต้องย่านมันตก